ซี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์นะครับแล้วก็ท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับ และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันแหละครับมาทั้งนวมนะครับแล้วก็กางเกงสวยๆแบบนี้ครับก็ขอบคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ตอนนี้เกมบนเวทียก2ครับ
คู่เอกยกที่2ครับทางด้านของช่อฟ้าแล้วครับยกนี้นี่เร่งเกมเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วครับพยายามเน้นแข้งขวาเปิดทางเข้าไปขณะที่เพชรดำครับยกนี้ก็ยังไม่เร่งครับตั้งรับแบบรัดกุมแล้วครับเอาให้เหนียวแน่นที่สุดแล้วครับ ดูฟอร์มของเพชรดำนะครับล่าสุด4ไฟต์ในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าสวยงามแล้วครับชนะ3ครั้งเลยครับแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นขณะที่ช่อฟ้าครับชนะ2แพ้2เพชรดำวันนี้ต่างจากไฟต์อื่นครับหลังๆชกไม่เคยขาดเสี่ยโบ๊ทครับวันนี้เสี่ยโบ๊ทอยู่สิงคโปร์ไม่ได้อยู่ที่มุมครับต้องดูครับว่าจะมีผลหรือไม่ครับออส
เอาละครับ อยู่ที่สภาพจิตใจเหมือนกันนะครับนี่คือคู่เอกนะครับ ซ้ายอุบลครับกางเกงสีแดงทรงผมนี่ต้องบอกว่าเปรี้ยวฉี่ลาดเลยนะครับส่วนน้ำเงินนี่ประเภทชนอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับคู่นี้134 ปอนด์ครับแล้วก็แจ้งกับแฟนมวยทางหน้าจอช่อง 2 for You นะครับวันนี้ทีมงานศึกเพชรยินดีแล้วก็ช่อง 2 for You นี่เอาใจแฟนมวยให้ดูกัน5คู่ครับคู่ต่อไปดอกไม้แดงเจอเอกอาวุธถ่ายจบ5ยก5คู่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาขอบคุณเลยครับ True4U ช่อง 24 ครับเอาให้แฟนๆนี่ นอนโอ้ยจิ้มซ้ายสวยครับเพชรดำมามีขาสั่นเหมือนกันครับช่อฟ้าแต่ว่าช่อฟ้านี่ประเภท
โอ้ย
แรดเรียกพี่อีกคนนึงละครับเดี๋ยวต้องดูครับเบอร์หนึ่ง อุบลโอ้ยกับเบอร์หนึ่งบุรีรัมย์โอ้โหนี่ครับมาฉายเป็นชุดเตะซ้ายต่อยซ้ายคุณติ๊บ
โอ้ยโอ้ย โอ้โหเอาแล้วครับมาโดนหนักๆครับยิ้มสู้ครับทางด้านของช่อฟ้านี่แหละครับยี่ห้อของเขาครับหนักๆแรงๆประเคนมาเลยครับเป็นหนึ่งในนักมวยไม่กี่คนที่เก็บอาการได้ดีครับ
โอ้โหวันนี้นี่แม่เพชรดำมาดุเลยนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกเราเห็นช่อฟ้าโดนแล้วนะครับแต่ต้องมาดูครับว่าถ้าจังหวะเพชรดำโดนแล้วจะเป็นยังไงครับ ทั้งคู่นี่โอ้โหดูจ้องแล้วก็ยืนกันใกล้ๆด้วยครับ
โอ้โหวันนี้ครับมา3คู่ที่ผ่านมานี่น็อกไป2ครับแลกกันนี่โอ้โห ดุเดือดเหลือเกินมาคู่เอกครับมาส่อแววว่าเกมจะเดือดตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับนี่ครับมายิงหมัดโอ้โหไฟนี้เพชรดำ โอ้กะปิดเกมเร็วเลยคุณติ๊บ
ว่าสิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเพชรดำครับไฟนี้ออกหมัดได้เร็วแล้วก็แคบครับ เข้าเป้าแม่นยำครับมีความเร็วทำให้ทางด้านของช่อฟ้าที่ขยับเดินจะเตะขวาเนี่ยครับจังหวะช้าไปนิดนึงครับทำให้เขาโดนหมัดของเพชรดำแต่ว่าก็พยายามจะปรับครับช่อฟ้าแต่ว่าครับยังคำหาจังหวะตัวเองไม่เจอครับโดน
นะครับ โอ้เรียกว่าคู่มวยน่าติดตามครับรองคู่เอก1สยามสประสบโชคครับเจอกับแสนเชิงเล็กปอพงสว่างแล้วก็คู่เอกครับธนพลพอพัชรวาทนะครับเจอกับลุงนิรันดร์สอพายดำครับในวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมครับมาที่จตุของจตุที่อุตรดิตถ์เรียนเชิญครับเรียนเชิญแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้โหไม่สนแล้วครับช่อฟ้าติดติดติด
ไม่ครึ่งทางตรงนี้ครับช่อฟ้านี่ยังแก้ไม่หายครับลูกหมัดของเพชรดำครับออกเร็วและแม่นยำครับทำให้ช่อฟ้านี่อึดอัดเลยครับเอาจับนายได้แล้วครับฝ่าวงหมัดของเพชรดำได้จับนายแต่ว่าจังหวะตีไม่มีครับ
วันนี้นี่มาเน้นหมัดเน้นศอกเลยนะครับเพชรดำ ถีบนำมาก่อนครับช่อฟ้า เราเห็นว่าโดนหมัดไปหลายหมัดแล้วนะครับแต่ก็แบบนี้ครับช่อฟ้าเป็นมวยที่ท่าทรหดนี่สูงมากๆเลยครับ ติดตัวตีได้ไหมครับตอนนี้เริ่มจะเดินเกมเร็วขึ้นครับแหมมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการดึงมาสู้กันต่อกลางเวทีครับอย่าลุกไปไหนนะครับคู่นี้
โอ้
โอ้ยนี่ครับมาช่อฟ้าเริ่มเกาะในเกาะในครับมาคู่นี้ผู้ชนะโอ้ยมาไฟนี้เน้นหมัดดีแล้วเกินครับเพชรดำโอ้แต่ว่าช่อฟ้าโดนแล้วแกแม่
โอ้ย นี่ครับ
สะดุดนิดเดียวครับแต่ว่าไม่สนชนอย่างเดียวช่อฟ้านี่ครับ โอ้เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าคุณติ๊บ
นี่แหละครับ เพราะว่าพิษหมัดของเพชรดำครับต่อยได้ต่อเนื่องครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่กดนับกดน็อกแต่ว่าเนี่ยครับสัญญาณแบบนี้ไม่ดีเลยครับสำหรับช่อฟ้าครับดูแล้วเขายังจับทางการป้องกันหมัดไม่ได้ครับเดินเข้าไปจะจับในแต่ว่าโดนหมัดก่อนตลอด
มาเป็นนักลงทุนของจริงเลยนะครับช่อฟ้า เดินชนตื้อไปเรื่อยตอนนี้เพชรดำอยู่ไหนช่อฟ้าบอกขออยู่ใกล้ๆขอล็อกเหนียวเหนียวขอจับเน้นๆครับ
ผู้ชนะคู่นี้
โอ
โอ้
้
โห ขวาครับ ฮุกขวาแคบๆครับแม่ ต้องนับแล้วครับ6 7 8ยังสู้ยังไหวครับช่อฟ้า
โอ้โดนนับไปแล้วนะครับ ฟื้นไม่ฟื้นครับแต่ว่าตอนนี้เดินครับหวังจะเอาคืนครับโอ้โหนี่แหละครับแม่ป้องกันหมัดไม่อยู่ครับช่อฟ้า
มาแก ใจร้อนไปหน่อยแหละครับช่อฟ้าแกแบบเปิดหน้าแล้วก็ นี่ครับโอ้โห
โอ้
มายังมีโอกาสหล่นด้วยกันทั้งคู่นะครับดูการออกอาวุธครับ อย่างที่เรียนไว้ครับผู้ชนะในคู่นี้นี่มีโอกาสครับได้ชิงแชมป์กับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวมายอดมวยคนล่าสุดครับยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวจ่าฝูง135
เอา
ปอนด์เดี๋ยวต้องดูครับจะเป็นเพชรดำหรือช่อฟ้าคุณติ๊บ
จะจบแบบไหนครับใครจะได้ชูมือครับตรงนี้ยังสรุปไม่ได้แล้วครับช่อฟ้าโดนนับไปแล้วก็จริงแต่ว่าที่ผ่านมาเพชรดำยังไม่โดนครับดูครับช่อฟ้าพยายามจะต่อยให้โดนบ้างครับแต่ว่าเพชรดำยังป้องกันตัวได้ดี
เอาละครับน่าจะฟื้นแล้วครับมาโดน ต้นนี่อาจจะเจ็บมาตอนนี้ยก3ไปปลายครับเริ่มจะชาครับโอ้โหสุดมันสุดเร้าใจพักก่อน
ทั้งขึ้นบ้านใหม่และก็ฉลองวันเกิดในวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ที่ขอนแก่นครับ แล้วก็ยอดแชมป์โลกตลอดกาลครับพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวครับไก่ย่าง5ดาวยิมมาฝากประชาสัมพันธ์มาเสาร์ที่10กันยายนนี้ครับชมฟรีนะครับศึกบุญจันทร์พันนีนัดเปิดค่าย muaythai ขัวยิมนะครับที่บริษัทบุญจันทร์พันนีกรุ๊ปนะครับที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ชมฟรีนะครับคู่เอกเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เจอกับโยธาลิศสิทธิ์เพชรดีครับเสาร์ที่10กันยายนนี้ชมฟรีนะครับนัดเปิดค่าย muaythai ขัวยิมครับประชาสัมพันธ์โดยยอดมวยตลอดกาลยอดแชมป์โลกพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมครับ
เอาละครับไม่รอแล้วครับช่อฟ้ายกนี้ยกที่4ครับถ้ารอรีเดี๋ยวไม่ทันแล้วครับเดินเข้าไปลุยแหลกเน้นหมัดแต่ว่าดูครับยกนี้เพชรดำพยายามตั้งรับอย่างเหนียวแน่นครับมีเนี่ยครับดักแทงซ้ายสวนบวกขึ้นไปแข้งซ้ายมาอีกที ช่อฟ้าไม่สนแล้วครับจะเอาให้โดนสักทีแม่เพชรดำวันนี้ยังไม่โดนครับบอส
มาหมัดจุกจิกจุกจิกเหลือเกินครับ ชนไปเรื่อยโอ้โหคู่นี้นี่ครับแม่ใครที่กลัวเลือดนะครับแม่ต้องหลับตาเลือดเริ่มจะออกแล้วเหมือนกันนะครับช่อฟ้าโอ้ดูเดือดเร้าใจครับแม่ทั้งเพชรดำแล้วก็ช่อฟ้านี่ไม่มีใครยอมใครโดนนับต้องเอาคืนให้ได้ครับช่อฟ้าอ้าวแข้งขวาไป2ทีครับ3ทีแม่ทีที่3หลุดโอ้โหซ้ายครับหมัด คู่นี้อ้าวใครอยู่ใครไปครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรดำ
โอ้โหนี่ครับโอ้ย
เอาแล้ว
บุรีรัมย์ก็มาแรงครับน้ำเงินบุรีรัมย์มาแรงมาอุบลต้านอยู่หรือเปล่า โอ้โหมาอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพชรดำถึงจะได้หนึ่งนับในช่วงยกที่3แต่ว่านี่ครับช่อฟ้าแกนี่ประเภทพันดุพันโหดมากะปิดเกมเหมือนกันครับช่อฟ้าโอ้ยตัดลำตัวครับ
โอ้โหซ้ายต่อยท้องได้ดีครับช่อฟ้าเอาแล้วครับค่อยๆต่อยค่อยๆสะสมมาเรื่อยแล้วครับ เริ่มโดนบ้างแล้วครับเพชรดำเอาแล้วครับดูครับแข้งซ้ายยังมาครับสวนขึ้นไป3แข้งเอาครับช่อฟ้ามีหมัดขึ้นไปโอ้โหนี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังปักธงไม่ได้โอ้ยไม่โดนมาขวาเพชรดำยังเก็บอาการได้ครับช่อฟ้าลุยเข้าไป
ว่ามีถอยเหมือนกันนะครับโอ้โดนหมัดเมื่อสักครู่ทำท่าขาสั่นไปเลยนะครับเพชรดำช่อฟ้ายังอันตรายตลอดนะครับ เดินอยู่เดินอย่างเดียวเพชรดำถีบไว้แม่ต้องระวังหมัดขวาของช่อฟ้าครับ ช่อฟ้าครับ
เอา
โอ้โหมาไฟแดงเจ้าจอดรอบวกครับรอบวกแต่ว่าช่อฟ้ามาทีมาเป็นชุดมาเป็นชุดเดี๋ยวต้องดูครับเชื่อเหลือเกินว่าอีกหนึ่งนับน่าจะมีแต่ไม่รู้ใครจะหล่นครับคุณติ๊บ
โอ้โห เอาละครับมีแน่นอนแล้วครับพี่บอยครับดูครับลุยเข้าไป โอ้โหไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับปรบมือดังๆทั้งสองคนที่ต้องได้รับแน่นอนแล้วครับชกกันแบบนี้ทำหน้าที่แบบนี้นี่คือศึกเพชรยินดีครับเอาลุยต่อช่อฟ้า
แยบไว้แยบไว้ครับพยายามจะค้ำไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับจอนครับเพชรดำ หาเป้าเจอไหมครับต่อยไปเรื่อยครับช่อฟ้าว่าดูครับโดนซ้ายเยอะนะครับแต่ว่ายิ่งโดนยิ่งเดินครับหมดยก4
เป็นต้นไปครับ3กันยายนนี้ศึกเด็กระเบิดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ
แข่งกันดีๆอีกหนึ่งนัดของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับเอา3นาทีสุดท้ายสำหรับช่อฟ้าเป็น3นาทีที่ไม่นาน ไม่นานเลยแหละครับสำหรับช่อฟ้าแต่ว่าเป็น3 นาทีที่แสนยาวนานของเพชรดำครับบอส
โดนไม่โดนครับโดนไม่โดนครับถ้ากำปั้นไม่มีรูของช่อฟ้าโดนนี่ไม่แน่นะครับ อัดฉีดน่าจะมีครึ่งล้านต้องมีนะครับเพราะว่าโดนนับไปก่อนยก 3ครับเอาละครับน้ำกระจายไปเหมือนกันนะครับโอ้ซ้ายครับเอียงไปเดินต่อเดินต่อหมัดมา
โอ้ เอา อุ้ยโอ้โห
หมัดมาแข้งซ้ายหมัดกับแข้งซ้ายบวกกันเลยครับ
ตีเข้าไป สับศอก
โอ้โหนี่ครับมาเกมการชกกับ
หมัดเข้าไป
นักมวยค่าตัวเงินหลายหลายแสนมาเจอกันโอ้โหเรียกว่าได้ลุ้นครับมาตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายเลยครับมาอย่างที่คุณติ๊บเรียนไว้มาตอนนี้
โอ้โห อุ้ยโอ้โหเลือดเพชรดำหูเลือดออกหูไปแล้วครับโอ้ยเอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับแบบนี้ครับเอาลุยสุดใจเพชรดำเหยียบสายไฟหรือเปล่าครับบอส
อาการวูบวาบวูบวาบเหมือนกันครับเพชรดำโอ้ดูช่อฟ้าแกโด
โอ้โห
นไม่รู้จะโดนยังไงแล้วนะครับแต่ว่ายังเดินอยู่ครับ โอ้โหยก5ดูเดือดเร้าใจเลือดท่วมจอครับ
โอ้โหนี่ครับมาเหลืออีกครึ่งยกเหลืออีกครึ่งยกมาช่อฟ้ามาโอ้โหมาลงล่างลงล่างขึ้นบนลงล่างแต่ว่า
โอ้ย เอา
เพชรดำอย่านิ่งอย่านิ่งเพชรดำอย่าเพิ่ง
ไอ้ โอ้ยศอกขวา แทง
โอ้โหตอนนี้มากองเชียร์ใจหายใจคว่ำแล้วครับตอนนี้
เสียบ ศอก เพชรดำกอด กอดเอา ได้ผ่อนหายใจไปพักหนึ่งครับเพชรดำโอ้โหดูเลือดครับเลือดมาแล้วครับช่อฟ้ามาแล้ว ช่อฟ้าดูครับสีหน้านี่แม่แกกะจะปิดเกมแล้วครับบอส
อาการไม่ดีครับ
โอ้
อาการเพชรดำไม่ดีครับ
โอ้ย
อาการไม่ดีครับอาการแย่แล้วครับโอ้ย
ไหวไหม
โอ้ย
โอ้โหดูครับ
อาการ
ชุดใหญ่
เพชรดำเมา
ช่อฟ้ามาดูครับหมัดเพชรดำจะกอด
เมา เอ้า ไหวไหม
อยู่ไหม
ไหวไหม
เกี่ยวไว้ไหม
ไหวไหม
ไม่เกี่ยว
ตอนนี้
โอ้โห
ช่อฟ้า
หมัดมา
ถล่ มชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับมามวยค่าตัวเงินหลายแสนต่อยกันแบบนี้มาเพชรดำตั้งหลักก่อนโอ้โหแต่ว่าช่อฟ้าโอ้โหมาชุดใหญ่ๆเลยครับมาชอบแบบไหนแฟนๆเพชรดำนี่ได้นับขับไว้แต่ว่าช่อฟ้าแม่มาตีตื้นมาตอนนี้คู่ขี้ดูไม่ออก
สับ เสียบ ไอ้ โอ้ย เอา โอ้โห นี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับเอานับแล้วครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเพชรดำโดนนับแล้วครับโอ้โห
ล็อกถล่มครับ โอ้โดนนับ้
โอ
เหลืออีก10 วิโดนนับ โอ้ย นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โหช็อก
โอ้โห
ช็อก ช็อก
เกิดอะไรขึ้น
หมดยกสุดท้ายครับ
เหลือเชื่อ นี่คือศึกเพชรยินดีครับ
โอ้โห10 วิสุดท้ายครับ10
โอ้โห
วิสุดท้ายครับ
ไม่อยากจะเชื่อแล้วครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
โอ้โหนี่ครับมหาศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับโอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านเร้าใจจริงๆครับอาจจะต้องรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ยอดเยี่ยมครับมาตอนนี้ผู้ชมในสนามนี่ปรบมือให้กับยอดนักชกทั้งสองคนครับมายังไม่รู้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะครับ โอ้แต่ว่าทำหน้าที่ได้ เสมอกันครับมาคนละนับเสมอกันครับมาเชื่อว่าภาค2เกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับโอ้โหคนละนับครับมาเพชรดำไก่ย่าง5ดาวกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเสมอกันแบบสุดมันเลยครับ